Come back, be with me. I just wanna behold you.
Hello, Magnificent Seven, Mr. Dark, Mr. George, Mrs. Dana, Mr. Charlie, Mr. Booth, Mr. Dennis, and Mr. Dale. We would like to thank you for you support my school many, many years. Scholarship, a bicycle, a food, lunch, ice cream.
ทานนะคะ โอ้ยอบอุ่นใจโรงทานโรงทาน อันนี้โรงทานอย่างแน่นอนค่ะ อันนี้ขนม อันนี้ผัดไทย มาม่า วุ้นค่ะยิ้มค่ะ ยิ้มค่ะ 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 อ้าวโอ้ยโรงทานให้ได้บุญหลายๆเด้อทั้งผู้เฮ็ดทั้งผู้กินให้ถึกเลข
มีเงินแลกอีกไหมคะ เหลือแบงค์ 20
เดี๋ยวได้จะพานะ
As you know, this year is the last year for my teaching. I will retire in September. Yeah, would like to thank you. Thank you for everything. I hope to see you all in the US. God bless you all. Thank you.
แล้วนะคะ 4 5 6 อย่าเพิ่งกลับช่วยเก็บสถานที่นะคะ 4 5 6 อย่าเพิ่งกลับนะคะ รับขนมเสร็จกิจกรรมของเราก็จะสิ้นสุดนะคะ เหลือแต่เรา
ค่ะเป็นชั้น
เปรี้ยว
เอานักเรียนเอาเป็นชั้น
นี่ยิงอ้อยยิวอย่าเพิ่งกลับค่ะคุณเรียกที่เฉยๆค่ะ